กายวาจาใจกริยาที่แสดงออกมันจะเป็นครูของตัวเองและเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหา หลายคนอาจจะมองนึกถึงครูในดวงใจ เนาะ ครูในดวงใจ แต่หลายคนอาจจะเป็นครูในความทรงจำ ไม่ใช่ครูดีแต่ครูที่เด็กจำแล้วไม่ลืม นึกออกไหมครับ สมาสร้างแต่เนาะคิดเห็นหน้าอยู่เป็นประจำครูในความทรงจำไม่ใช่ครูดีแต่เป็นครูในความทรงจำของ ลูกศิษย์ลูกหา ผมอยากให้พวกเราเป็นครูดีในดวงใจของลูกศิษย์ลูกหา วันนี้ก็ทำใจให้สบายนะครับทำใจให้สบายอย่าวิตกกังวลอย่าไปคิดถึงเรื่องอยู่ที่บ้านอย่าไปห่วงคนที่บ้าน ตอนนี้เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้ดีที่สุด มองโลกในแง่ดีเมื่อไหร่ท่านจะมีความสุข มองลบความทุกข์มันก็จะเข้าหา จงมองให้เป็นบวก ถ้าคุณมองลบ มันก็ความทุกข์มันก็จะ เข้ามาหาเราอย่างมากมาย ผมจะทำงานกับหัวใจของท่านไปเรื่อยๆนะครับเราจะอยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลาไม่นานนัก จากประสบการณ์ชีวิต ตอนนี้อาจารย์นิรมิตชาวระนองนะครับตอนนี้กำลังนิรมิตจิตอาสา68 ฝนนะครับนิรมิตจิตอาสา68 ฝน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ชีวิตมีมากมายอยากฝากให้กับ คุณครูรุ่นน้องคุณครูรุ่นน้อง นะครับ พวกเรามาเป็นครูยังไม่นานอาจจะเจอปัญหามากมายหรือมีความสุขกับการที่ทำงาน ในช่วงนี้ขอบิณฑบาตในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับโทรศัพท์ไม่ต้องเอาขึ้นมาใช้นะครับไม่ต้องมาใช้นะครับและอื่นๆเพราะว่าพฤติกรรมของครูหรือพฤติกรรมของเราจะบ่งบอกลักษณะนิสัยหรือการได้ขัดเกลามาจากทางบ้านของเราเป็นยังไง เห็นไหมครับ แรงไหมครับ หรือ บอกว่าผมกำลังเรียนรู้จากการใช้เทคโนโลยี ตอนนี้ผมกำลังคุยกับท่านว่าเราต้องเรียนรู้ผ่านกายวาจาใจเราต้องปฏิบัติและอยู่กับตัวตนนะบัดนี้ นะครับเดี๋ยวตามผมไปเรื่อยๆดูที่จอแล้วก็ ให้มาด้วยหัวใจนะครับ ถ้าคุณทำงานแล้วไม่มีความสุข หลังจากออกเข้าพรรษาแล้วครับไปเขียนลาออกได้นะครับ แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่ใช่ชีวิตที่จะเป็นครู ถ้าไม่มีความสุขอย่าฝืนอยู่เพราะว่าคนที่เป็นทุกข์มากคือนักเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยเพราะนั้นเมื่อเรามาอยู่เส้นทางนี้เราต้องไปด้วยความอดทน ครูมีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งแต่ผู้บริหารมีความรับผิดชอบมากกว่าเรา เพราะฉะนั้น สิ่ง ที่ต้องทำคุณต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อย่าไปถามหาผู้บริหารไปทำอะไรคุณต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับ เดี๋ยวตามผมไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงขอให้สงบจิตสงบใจ นักเรียนที่มีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ถือว่าเสี่ยง บุหรี่ เหล้า เจ้าชู้ ไม่อยู่ ไม่เรียน บุหรี่เหล้าเจ้าชู้ไม่รู้ไม่อยู่ไม่เรียนถือว่าภาวะเสี่ยงนะครับบุหรี่เหล้าไปสู่สารเสพติด เจ้าชู้เอดเพศยา มาด้วยกัน ไม่เข้าเรียน ไม่รู้ไม่อยู่ ไม่เรียนภาวะเสี่ยงติดศูนย์ติดรอหรือ ไม่ชอบครู ไม่ชอบวิชารู้แล้วรู้แล้ว เหมือนครูบางคน องค์ความรู้เป็นน้ำล้นแก้ว รู้แล้วรู้แล้วบางสิ่งบางอย่างคุณต้องสู่การปฏิบัติสัมผัสเหล่านั้นจริงๆถึงว่าการเรียนรู้ในขณะนั้นนะครับถ้าบอกว่า วิธีการทำสมาธิคุณเรียนรู้อะไรตอบได้ใช่ไหมครับมันต้องสู่การปฏิบัติลงปฏิบัติ ใครมีลูกเป็นของตัวเองแล้วครับ ไม่ต้องยกมือนะครับ ถ้าคุณได้ตั้งครรภ์แล้วก็ตั้งท้องจริงๆนะคุณถึงจะเข้าใจความหมายว่าโอ้มันเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ รู้และเข้าใจแต่ยังไม่ใช่ ยังไม่อินไม่เพราะคุณไม่ใช่สิ่งนั้นและยังไม่เคยเป็นเพราะนั้นผมบอกว่าคุณต้องได้สัมผัสสิ่งนั้นด้วยตัวเอง เหมือนกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เรา หลายคนได้สัมผัสมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน คุณครูก็ให้ประเมินให้กรอกข้อมูลในแฟ้มสะสม รายละเอียดต่างๆเห็นไหมครับกรอกลงไปจะรู้ครูไปทำอะไรอะไรต่างๆเชื่อว่าทุกคนเคยมาแล้ววัดแววก็เคยวัดแวว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ได้ติดตามเรื่องของการจัดการเรียนการสอนทักษะชีวิตเอดเพศยาค้าประเวณีในสถานศึกษามีทุกรูปแบบ เนาะเพราะฉะนั้นทั้งหมดซ้าย หัน ครับนั่งลง หันหน้าไปฝั่งโน้นนะครับ เปลี่ยนนะครับ ดูนะครับ เปลี่ยนทิศชีวิตอาจจะดีขึ้น เห็นไหมครับ เหมือนกับ ที่ปรึกษา เมื่อกี้ ที่ปรึกษาบางคนตามเด็กตั้งแต่ชั้นแรกจนถึงชั้นสุดท้าย เจอครูดีก็สุดยอด แต่บางครั้งเด็กก็บอกว่าอาจารย์ครับเปลี่ยนที่ปรึกษาให้ผมหน่อยครับผมเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน มันมีหลายรูปแบบหลายวิธีการการตรงจากนั้นนะครับเมื่อกี้เรามีการคัดกรองแล้ว ผมเชื่อว่าคุณครูที่ผ่านเข้าไปสอนในโรงเรียนมัธยมก็ไม่ใช่ธรรมดา นะครับหรือบุญวาสนาคุณอาจจะเคยทำอะไรไว้มากมายสมัยเป็นนักเรียนคุณไปเจอเด็กโตบ้างนะครับคุณจะรู้สึก ทำติดจรวดจริงๆอาจารย์เนี่ย เรียนตอนเรียนหนูก็ดูแต่โทรศัพท์ มาเป็นครูตอนนี้ประถมนิเทศอยู่ในวัดธรรมะธรรมโมต่ออะไรต่างๆก็ยังอยากดูโทรศัพท์อยู่มันติดไฮเทคติดไอทีมากจนเกินไปนะครับชีวิตหนูขาดโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ได้กำไว้สักนิดก็ยังดีนะมันอุ่นใจอย่างนี้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกคุณไปก่อนนะครับ เมื่อกี้อาจารย์นี้บอกว่ารู้จักนักเรียนรู้จักให้ดีและรู้จักให้มากนะครับแล้วมีการคัดกรอง ภาวะปกติเสี่ยงนั้นเป็นปัญหาขั้นตอนที่3ก็คือการส่งเสริม โฮมรูม มีโฮมรูมสั้นโฮมรูมยาวเห็นไหมครับโฮมรูมสั้นโฮมรูมยาวโฮมรูมสั้นพบกันแบบสั้นๆเจอที่ไหนก็ได้เมื่อมีครูมีนักเรียนถือว่าเป็นห้อง นะครับ ที่หน้าเสาธงแยกนะครับคุย เทคนิควิธีการทำโฮมรูมนั้นเขาบอกว่าใช้ two way ครูตั้งให้ตั้งประเด็นแล้วก็ฟังนักเรียน คุณคิดว่าทรงผมสีชมพูของ หรือสีแดงนั้น เหมาะหรือไม่เหมาะหรือการแต่ง
เป็นเพราะอบรม1 นาที
ครับความใส่ใจครับ คุณครูครับ คุณครูครับ เห็นไหมครับ คุณครูก็มีอะไรพูดมาเลยครูฟังอยู่ครูก็หันหลังครับครูไม่ใส่ใจครับ ความรู้สึกมันแตกต่างนะครับกับคุณครูครับ ว่าไงเธอ เห็นไหมครับคุณต้องไปเรียนการให้คำปรึกษากับอาจารย์นี้ครับเราต้องโน้มเข้าหาว่าไงเธอมีอะไรเหรอ เห็นไหมครับโน้มเข้าหา การโน้มการยืนก็เป็นลักษณะ หรือนั่งต้องเอียงข้างไม่ใช่เผชิญหน้านะครับถ้าแบบนี้ ต้องเอียงข้างนิดโน้มว่าไงเธอ ใส่ใจบุคลิกภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับหรือบางคนอ่ะโอ้ย เป็นคู่ใหม่ด้วยครับบางสุดสีกากีเนี่ยเห็นไหมครับนี่ครับ เบิ้งบังเบิ้งบัง โอ้ยครั้งแรกในชีวิตได้ใส่บังในสุดสีกาจี เพราะฉะนั้นแตกต่าง นักเรียนนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นครูที่นักเรียนเข้าถึงและ จับต้องได้ คุณครูครับครับว่าไงครับนี่นะครับ คุณต้องขานรับ ให้นักเรียนเข้าถึงได้นะครับ อาจารย์ครับไม่มีเงินครับ เหมือนกันครูก็ไม่มี เห็นไหมครับ นะครับ โฮมลุมยาว ว่าไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมาคุณครูเป็นยังไงครับความรู้สึก จากการดูนี้ครับ
อ๋อนะคะที่ผ่านมาก็คือคุณครูเขาคงจะแบบรู้สึกเสียใจนะคะที่ตัดสินเด็กก่อนที่ยังไม่ได้ถามเด็กค่ะ
รู้สึกเสียใจแล้วท่านรู้สึกยังไงจากการที่ได้ดูคลิปนี้ครับรู้สึกยังไง มองตัวเองเป็นยังไงบ้างทำเหมือนกับครูตรงนี้ไหมหรือแตกต่างอยู่
ด้วยส่วนตัวของดิฉันนะคะก็คือไม่ได้ทำเหมือนคุณครูคนนี้ค่ะ <laughs> ก็คือถ้าเขามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะเราก็จะ สอบถามกับเขานะคะหรือเพื่อนที่สนิทกับเขาก่อนค่ะ นะคะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงนะคะแล้วเราก็ได้แจ้งคุณครูที่ปรึกษาเขาอะค่ะบอกว่าเขามีปัญหาแบบนี้ค่ะเขาจะคุยกันแบบนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับเดินไปข้างหลังก่อนนะครับเพื่อจะให้ เด็กเก่งมักจะนั่งหลังแต่อันนี้นั่งหลังเพราะจัดให้นะครับจัดให้ ใครอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ เห็นไหมครับ บุคลิกของครู จะถ่ายทอดไปยังเด็กโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่โรงเรียนของท่านจะมีบุคลิกคล้ายๆกับพวกเราที่นั่งตรงนี้ครับถามอะไรก็ไม่ตอบถามอะไรก็ไม่เอออนะครับ <laughs> ก้มหน้าก้มตานะครับ <laughs> ขยับตัวได้นะครับขยับตัวได้ ครับ มาฝั่งนี้หน่อยนะครับ ฟังความรู้สึกของครูผู้ชายหน่อยครับ เจอคุณครูผู้หญิงเงียบแบบนี้คุณรู้สึกยังไงครับ
ถ้าผมเป็นนักเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อถ้าผมเป็นนักเรียนแล้วเจอคุณครู ลักษณะแบบนี้ผมก็ ลำบากใจครับแล้วก็ ไม่กล้าที่จะเข้าหานะครับ ในตามความรู้สึกของนักเรียนนะครับ ถ้าเจอครูแบบนี้ก็รู้สึกว่า
ครูแบบนี้เขาทำแบบไหนที่เราดูแล้วไม่กล้าเข้าหาครูมีลักษณะอย่างไรครับ
ไม่ฟังเหตุผลเลยว่า เรา มีพฤติกรรมแบบนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ รู้สึกว่าจะเหมือนเด็กชายคนนี้เมื่อก่อน ครับเพราะว่าผมก็ ขายของครับที่บ้านตั้งแต่เด็กใช่ครับก็จะ คล้ายๆกันครับก็เจอ พฤติกรรมแบบนี้บ่อยครับผมก็สุดท้ายคุณครูก็เข้ามาถาม ครับก็ค่อยๆปรับขึ้นก็ดีขึ้นครับ
ครับขอบคุณครับ นะครับโดนใจนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ขายของเหมือนกันเนาะขายของเหมือนกันเพราะนั้นไม่มีการเยี่ยมบ้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณครูตาสว่างเลยเข้าใจพฤติกรรมสิ่งต่างๆนะครับ นี่คือความหมายของ พฤติกรรมบุญชัยที่ถูกกระทำมานะครับเรามาดูที่ว่า บุญชัยนั้นมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับ เรามาวิเคราะห์ใช้ก้างปลานิดนึงนะครับ วิเคราะห์ของบุญชัยครอบครัวเป็นไงครับ เราดูครอบครัว ไม่มีพ่อเนาะ ไม่ปรากฏ นะครับ บุญชัยครอบครัวยากจนบิดาไม่ปรากฏ ช่วยแม่ขายของ นอนดึก หลับเวลาเรียนไม่เข้าใจเวลาเรียนไม่มีเวลาทำการบ้าน ไปช่วยแม่ขายของแล้วก็ทำการบ้านไปด้วยนะครับ ผลสิ่งที่เป็นปัญหาคือหัวปลานะครับส่งการบ้านช้าการบ้านสกปรกหลับในเวลาเรียนเห็นว่าตัวปัญหาเราวิเคราะห์เพราะฉะนั้น ทุกสาเหตุ มันต้องมีที่มาที่ไปนะครับ มีวิธีการช่วยเหลืออย่างไรแล้วก็วิเคราะห์ตั้งแต่ด้านความสามารถด้านการเรียนการช่วยเหลืออะไรต่างๆเพื่อให้ เกาให้ถูกที่คันทีละเปาะทีละเปาะเขาบอกว่า แม่ไม่มีคนช่วยขายของ ถ้าบุญชัยไม่ไป บางคนมีวิธีแก้หาผัวให้เล่าตัวโอ้คิดง่ายเนาะ สามีไม่ใช่ของหาง่ายนะครับ ไม่ใช่ของในเซเว่นไปชี้เอานะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการใช้ นะครับเพราะฉะนั้นต้อง มีกระบวนการ ทำการบ้านไม่ทันหลับในชั้นเรียนทำอย่างไร ให้เขาได้พักผ่อนเพิ่มมากขึ้นทำการบ้านไม่ทันเพื่อนช่วยเพื่อนหาวิธีการจับบัดดี้อะไรต่างๆต้องสมัครใจด้วย